ครับ สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ก็ ครับ ต้องต้องดู service ที่ร้านนะครับ ถ้าเกิดที่ร้านผมส่วนมากก็จะ พี่ตรวจ service มาอย่าง ต้องดูงานก่อน เข้าเข้ามาดูก่อนแล้วกันเออจะได้รู้ว่าพี่เอาตัวไหน ครับ ครับครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการ เปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ หลังจากที่ทำความสะอาดผ้าเบรคหน้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ชุดปั๊มชุดอะไรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ข้างบนก็เปิดฝานะครับ สำหรับการเปลี่ยนนะครับผ้าเบรกหรือว่าการ ที่จะเช็คเบรกเช็คอะไรนะครับ ก็ถ้าเปิด ปั๊มตัวบนได้ก็แนะนำให้เปิดนะครับ เวลาเราดันลูกสูบเบรกขึ้นไปนะครับเผื่อบางทีนะครับ เจ้าของเขาเติม น้ำมันเบรกไว้ล้นนะครับ เวลาผ้าเบรกเขาหมด บางคนเขาไม่เข้าใจนะครับ เขาก็ จะเติมน้ำมันเบรกลงมานะครับ แต่จริงๆแล้วน้ำมันเบรกเติมไว้แค่พอเบื้องต้นเนี่ยพอดีแล้วนะครับ แต่เวลาผ้าเบรกเขาหมด น้ำมันเบรกเขาจะ ไหลลงมาอยู่ในสายนะครับ หรือว่าอยู่ในปั๊มลูกสูบ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เขาจะ มาอยู่ในลูกสูบนะครับ ในห้องลูกสูบเนี่ยนะครับ ช่างบัสหันมาให้ เขาดูหน่อยนะเออมันจะอยู่ในตัวนี้นะครับ ทุกคนอยู่ในนี้นะ เวลา ผ้าเบรกหมดนะครับ น้ำมันจากข้างบนจะไหลลงมาอยู่ในสายแล้วก็มาอยู่ในช่องนี้ เพราะว่าเกิดจากผ้าเบรกผ้าเบรกหมดแล้วก็ลูกสูบเขาก็จะดันออกมาสุดนะครับ ก็จะทำให้ ก็จะทำให้ อ่าลูกสูบออกมาเยอะน้ำมันก็จะไหลลงมา พอทีเนี้ย พอเราไม่เปิดหรือว่าพอเราเติมน้ำมันเบรกลงไปนะครับ น้ำมันเบรกลงไปเนี่ย ถ้าเราไม่เปิดออกมานะทุกคน มันเวลาเราดันลูกสูบขึ้นนะครับ เราดันลูกสูบขึ้น น้ำมันเบรกก็จะดันสวน ไปที่ปั๊มตัวบนนะครับ ก็จะทำให้ ทำให้ชุดปั๊มตัวข้างบนนะครับ เกิดแรงดันแล้วก็น้ำมันออกมา โดนพวกชุดสีชุดอะไรได้นะครับ เวลาเราเปลี่ยนน้ำมัน น้ำมันเบรกหรือว่าเปลี่ยนผ้าเบรกต้องควรระวังนะครับ เวลานั้นเราต้องเราต้องเปิดฝาทุกครั้งนะครับ เวลาดันลูกสูบจะได้รู้ว่าน้ำมันเบรกอยู่ในเกณฑ์ปกติหรือไม่นะครับ ทุกคน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาบอกเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถ อ่าที่มีผ้าเบรกหน้านะครับ บางคนก็เติมน้ำมันเบรกลงไปนะครับ แล้วก็ไม่ยอมเปลี่ยนผ้าเบรกเงี้ยครับ มันก็จะดันลงไปอยู่ในลูกสูบพอเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่อีกทีไม่ไม่เอาน้ำมันเบรกออก มันก็ทำให้ดันแล้วก็ ดันขึ้นไปข้างบนแล้วทำให้ ออกตรง ตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นนะมันจะออกออกมาแล้วก็จะโดนพวก อ่าชุดสีทำให้ชุดสีแตกร้าวได้ นะครับ นี่คือการ เคล็ดลับการเปลี่ยนผ้าเบรกในเบื้องต้นนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็พอไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ